โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลาลีกาสเปน ฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 14 คืนวันอังคารที่ 8 พฤศจิกายน 2565 เวลา 1 นาฬิกา เอลเช่พบคิโรนา เวลา 2 นาฬิกา แอตเลติกบิลเบาพบบายาโดลิด เวลา 3 นาฬิกา 30 นาที โอซาซูนาพบบาร์เซโลนา คืนวันพุธที่ 9 พฤศจิกายน 2565 เวลา 1 นาฬิกา เซบียาพบเรอัลโซเซดาด อัลเมเรียพบเคตาเฟ่ เวลา 2 นาฬิกา เอสปันยอนพบเบียเรอัล และเวลา 3 นาฬิกา 30 นาที เรอัลมายอร์กาพบแอตเลติโกมาดริด คืนวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2565 เวลา 1 นาฬิกา ราโยบาเยกาโนพบเซลตาบิโก เวลา 2 นาฬิกา บาเลนเซียพบเรอัลเบติส และเวลา 3 นาฬิกา 30 นาที เรอัลมาดริดพบกาดิส